ยินดีต้อนรับสู่ AJ Car Garage ที่เราจะนำเสนอข้อมูลรถยนต์เชิงลึก รีวิวอย่างตรงไปตรงมาและการวิเคราะห์รายละเอียดของรถรุ่นใหม่ที่มีบทบาทสำคัญในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพูดถึง สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar รถ SUV ที่กำลังสร้างกระแสเพราะมันผสมผสานบุคลิกของรถออฟโรดที่แข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ การออกแบบที่ได้รับอิทธิพลจากรถพลังงานไฟฟ้า และความหรูหราในระดับใหม่แนวคิดของรถรุ่นนี้คือการมอบยานพาหนะขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ดูดุดันแต่ยังคงไว้ซึ่งความสบายและประสบการณ์การขับขี่ที่ทันสมัย สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มที่เน้นความแข็งแรง เสถียรภาพและสมรรถนะสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกที่เป็นทรงเหลี่ยมแข็งแรง ตัวรถมีด้านหน้าแบบทรงพลังกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าทรงหนาและช่วงล่างที่ตั้งสูงทำให้มีการปรากฏตัวบนถนนอย่างน่าเกรงขาม แผ่นตัวถังถูกออกแบบให้มีพื้นผิวที่แข็งแรงและมีเส้นสายชัดเจน เป็นเอกลักษณ์ของรถออฟโรดที่หลายคนชื่นชอบ ล้อขนาดใหญ่ช่วงล่างยกสูงตะขอลากไฟเล็ดและกันชนทรงบึกบึนแสดงให้เห็นว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความหรูหราในเมืองเท่านั้น แต่ถูกออกแบบมาเพื่อพิชิตสภาพถนนที่โหดร้าย ในด้านมิติรอเรือถอถุง สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ที่โดดเด่นในทุกสภาพแวดล้อม การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากรถออฟโรดคลาสสิกแต่ถูกผสมผสานรายละเอียดสมัยใหม่ เส้นสายที่ช่วยเพิ่มอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าทันสมัยและการประกอบที่แน่นหนาทำให้รถดูพรีเมียมและล้ำสมัย แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่ดุดัน ระยะความสูงใต้ท้องรถสูงเพียงพอให้พิชิตเส้นทางที่เต็มไปด้วยหลุม บ่อก้อนหินและพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นใจ ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar คาดว่าจะมีตัวเลือกหลายรูปแบบรวมถึงเครื่องยนต์เบนซินสมรรถนะสูง ตัวเลือกไฮบริดและแรงบิดที่เหมาะสำหรับออฟโรด แบรนด์กำลังก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้า จึงมีแนวโน้มว่าจะมีระบบช่วยขับเคลื่อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิงและแรงบิดในทันที โหมดการขับขี่ออฟโรดระบบควบคุมการยึดเกาะล็อกเฟืองท้าย และระบบกันสะเทือนขั้นสูงอาจช่วยให้รถคันนี้เป็นคู่แข่งที่จริงจังในตลาดออฟโรด ระบบเบรกถูกออกแบบให้มีความเสถียร และการควบคุมพวงมาลัยมีความหนักแน่นแต่แม่นยำ ภายในห้องโดยสาร สอง พันยี่สิบห้า GWM Hummar ให้ความรู้สึกพรีเมียมที่ต่างจากภายนอกอย่างสิ้นเชิง ห้องโดยสารกว้างเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีวัสดุหนังและพื้นผิวสัมผัสนุ่ม คอนโซลหน้าออกแบบเรียบง่ายแต่มีฟังก์ชันครบถ้วน จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการนำทาง สื่อความบันเทิงและข้อมูลรถมีช่องชาร์จหลายตำแหน่งการเชื่อมต่อไร้สายผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงและระบบอัจฉริยะต่างๆ เพื่อช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกสบาย เบาะนั่งถูกออกแบบเพื่อความสบายในระยะทางไกล แต่ยังคงความทนทานสำหรับการใช้งานหนัก ด้านเทคโนโลยีรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่นระบบหลีกเลี่ยงการชนระบบช่วยรักษาเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเซ็นเซอร์เรดาร์กล้องตรวจจับจุดบอดและระบบวิเคราะห์สภาพเส้นทางสำหรับการลุยออฟโรด คุณสมบัติเพิ่มความสะดวกสบาย เช่นระบบไร้กุญแจ ปุ่มสตาร์ทเซ็นเซอร์จอดและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ควบคุมรถขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นใจ ในด้านการใช้งานจริง สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar มีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ช่องเก็บของหลายตำแหน่งและเบาะที่ปรับรูปแบบได้ออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลสำหรับครอบครัว นักเดินทางและผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งที่ต้องการความทนทาน พื้นที่และความสบายอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอาจไม่ใช่จุดเด่นที่สุด แต่เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนอาจช่วยลดการใช้งานในขณะเดินทางไกลบนถนนโล่ง ในด้านการขับขี่รถมีแนวโน้มให้ความนุ่มนวลแต่ทรงพลัง มีความเสถียรสูงโครงสร้างถูกออกแบบให้รองรับแรงกระแทก ส่วนน้ำหนักเสียงลมและเสียงถนนได้รับการปรับปรุงเพื่อการขับขี่ประจำวันที่เงียบและสบายขึ้น ในด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar ถูกออกแบบให้ได้มาตรฐานระดับโลก มีโครงสร้างที่แข็งแรงถุงลมรอบคันระบบเบรกอัจฉริยะและระบบความปลอดภัยเชิงรุกที่ทำงานตลอดเวลา เพื่อช่วยป้องกันและลดความเสี่ยง ดีไซน์ของรถรุ่นนี้ยังเป็นหนึ่งในจุดขายหลัก ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและแตกต่าง ถูกใจผู้ที่ต้องการรถที่สะท้อนบุคลิกที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยสมรรถนะ ขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกพรีเมียม ทันสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar ถูกวางตำแหน่งเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาด SUV โดยเน้นสมรรถนะออฟโรดดีไซน์ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายระดับสูง รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการยานพาหนะไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา แต่ยังคงความแข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ มันสามารถดึงดูดผู้ใช้ตั้งแต่นักผจญภัยไปจนถึงลูกค้ากลุ่มพรีเมียมที่มองหารถ SUV ที่ครบเครื่อง นี่คือรีวิวสเปคและคุณสมบัติของ สองพันยี่สิบห้า GWM Hummar จาก AJ Car Garage หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากรับชมเนื้อหารถยนต์เชิงลึกเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดสมัครช่องเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆในอนาคต